จวาเทนะวัฏเทยังสาธุสาสเนธัมมังเมวันธมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทะสัพเพปิอันตรายาเม มา กายเนวาจายาวเจตสวา ยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังกา ตุงวสังเค ลัด หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ
นาทิเมสร
นังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะชาตวัชเชนะ วัตเตยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันตมาเนนะยังบุญยังปสุทังอิทะสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสเตสัสสะ
กายเยนะวาจา
ยวเจตสวา สังเคกุกมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหันตุจายันตัง กาลันกะเลสังววิตุงวสังเค
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มาตา
ปิตาคุณังอหังวันทามิสัพพทา ข้าพเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดาคุณพระมารดา อุปัชฌายะอาจาริยคุณังอหังวันทามิสัพพทา ข้าพเจ้ากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์
เออปู่เอ้ย <coughs> ออกมาเที่ยวสองก็ยังมานำไรคือเก่าอยู่ว่าสิมาสวดมนต์แรงแล้ว
รอบสอง
นี่รอบสองนี่นี่
รอบสองไม่มี
เราสองแล้ว
รอบแรกกูก็ได้สวดแล้ว
พอออกมาดิพอออกมาเศร้าตก ออกมาสวดน้ำมาตก
เดี๋ยวก็เฮ็ดไหม
น้ำไปอยู่เลยเอามา
ค่ะพี่น้องปองปายค่ะ สวดมนต์ค่ะ สวดมนต์แรงกะฝนตกห้ำปูแล้วเด้อพี่น้องเด้อค่ะสองรอบแล้วสั่นปูว่า
นิ่งอยู่
อันนี้เอาของพี่
ค่ะพอดีเดินทางมาหอดท่านปู่สวดมนต์หน่อยนึงนะคะ FC ค่ะฝนตกค่ำอีกแล้วว่าซั่นค่ะ ปู่ว่าออกมาสองรอบแล้วค่ะ FC ค่ะ ค่ะซึ่งมื้อนี้แอดก็เดินทางออกไปทำข่าวทางนอกเนาะค่ะเพิ่งเดินทางกลับมาเนาะค่ะ FC เนาะค่ะ ค่ะก็กราบสวัสดีงามๆเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะกราบสวัสดีงามๆ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้ปู่ก็ได้สวดมนต์รวบรัดตัดตอนไปเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ฝนตกไล่ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ค่ะกะแจ้งข่าวเนาะค่ะเนาะค่ะ วันที่สิบเด้อค่ะเด้อ FC ค่ะ ปู่สิไปเฮ็ดโรงทานข้าวกล่องเนาะค่ะ อยู่โรงพยาบาลหนองหานเนาะค่ะ ซึ่งปู่ได้เป็นเจ้าภาพแล้วร้อยกล่องเนาะค่ะ ถ้า FC ท่านใดเนาะค่ะ สนใจอยากเป็นเจ้าภาพข้าวกล่องเนาะค่ะ หรือว่ากล่องสองกล่องสิก็ร่วมแรงร่วมใจมาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ต่อทางปู่หรือแอดมินใดเนาะค่ะ ซึ่งวันที่สิบสิไปแจกข้าวกล่องอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะจังใดก็ติดต่อมาได้เด้อฮะ ปู่ค่ะเพราะปู่เพิ่นรับเป็นเจ้าภาพร้อยกล่องเนาะค่ะ FC ท่านใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพกล่องสองกล่องก็ติดต่อทางแอดมินมาได้หรือว่าทางปู่นาคเข้ามาได้เนาะค่ะ พี่น้องป้องไป วันที่สิบเด้อค่ะเด้อสิไปแจกข้าวกล่องเนาะค่ะทำโรงทานข้าวกล่องเนาะค่ะ พี่น้องค่ะค่ะ FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เด้อค่ะเด้อหรือว่าปู่นาคเข้ามาได้เนาะค่ะจักบาทก็ได้เด้อพี่น้องเด้อจักกล่องก็ร่วมแรงร่วมใจค่ะ ค่ะมาท่านได้สวดมนต์หน่อยเดียวค่ะ FC ค่ะ ฝนตกค่ำก่อนค่ะ ปู่ย้ายเข้าไปห่มแล้วแอดยังอยู่หน้าปู่อายตนะเฮาอยู่เด้อค่ะ ก็เลยแจ้งข่าวให้พี่น้องป้องปายทราบเนาะค่ะเนาะซึ่ง วันที่หกเนาะค่ะเนาะวันที่หกปู่สิได้ปล่อยแนวทางสองตัวฝากพี่น้องป้องปายก่อนเนาะค่ะสำหรับวันที่สิบสี่เนาะค่ะ เป็นวันพระเสียเงินห้างมาเฮ็ดอีกเด้อค่ะ พี่น้องเสียเงินห้างมาเฮ็ดอีกกับวันที่สิบสี่นั่นก็สิได้บูชาปู่นำแล้วก็สิได้เป็นวันพระเนาะค่ะซื้อผลหมากรากไม้เนาะค่ะผลไม้เนาะค่ะสิ FC ที่โอนปัจจุปัจจัยมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างหรือว่าร่วมซื้อผลไม้เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นพวงมาหลอกมาลัยเนาะค่ะเนาะก็จะได้จัดสรรหามามื้อวันพระใหญ่เนาะค่ะ วันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อค่ะเฮามาตุ่มมาโฮมกันอีกเนาะพี่น้องเนาะปู่สิเอาเงินห้างเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ขอแนวทางฝากพี่น้องป้องไปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะแอดก็ขอให้มันเข้าคืองวดนี้เนาะค่ะ เอฟ งวดนี้ขอให้เข้าสามตัวเลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ ซึ่งเงินห้างงวดที่แล้วก็ได้หาเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่า มันไปแปรนำเลขหลายเลขพุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ตัดเล่นเนาะค่ะก็ซื้อก็ซื้อแต่สามโตแล้วเนาะพี่น้องบัดสองโตผัดไปซื้อเจ็ดเจ็ดพุ่นเด้อทางแอดมินก็ได้พี่น้องปองไปไปซื้อเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองศูนย์พุ่นนะพี่น้องก็เลยบ่ได้ซ้ำนะคะงวดนี้สิบ่พลาดเด้อค่ะสำหรับเงินห้างนี่สิเจาะแต่เงินห้างหั่นล่ะพี่น้องค่ะปู่เฮ็ดเงินห้างได้มาตัวใดก็สิเจาะเล่นแต่ตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะเขามาสวดมนต์ได้ท่านหน่อยเดียวเนาะค่ะฝนตกลิ้นปู่หอบอาสนะแลนแล้วค่ะ ปู่หอบอาสนะแลนแล้วเด้อพี่น้องปองไปค่ะสำหรับมื้อวานนี้เนาะค่ะ FC ท่านใดที่ยังบ่ได้ฟังปู่ไปอัดอัดแผ่นอัดนั่นเนาะค่ะเข้าห้องอัดเนาะค่ะก็ไปฟังย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ปู่เฮาไปเข้าห้องอัดคลิปสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องอาจจะได้ฟังจบเพลงเนาะค่ะโอ้ยลุ้นนำปู่เนาะค่ะไปตั้งแต่บ่ายโมงเกือบสองทุ่มกว่าๆเนาะค่ะกลับมาฮอดลานเกือบสามทุ่มค่ะเมื่อคืนนี้พี่น้องป้องไปค่ะค่ะเข้าไปฟังเพลงย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อปู่ร้องเพลงคำถวายปู่อายตนะเนาะค่ะกับคำบูชาปู่อายตนะแล้วก็คำคำถวายของปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะเป็นเพลงมงคลเนาะค่ะสองเพลง FC โอ้ส่วนสิอัดได้พี่น้องค่ะใช้เวลาตั้งแต่บ่ายโมงจนฮอดเกือบสองทุ่มเนาะค่ะฮอดลานถ้ำเกือบสามทุ่มค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะเดินทางมาอยู่ห้องอัดเมืองอุดรเฮาเนาะค่ะ FC ค่ะห้องอัดเพิ่นก็มาตรฐานเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปฟังเข้าไปฟังเบิ่งย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเพลงปู่เฮาม่วนม่วนพี่น้องค่ะขนาดท่านได้แต่งเลยนะคะมันต้องอัดแล้วก็ต้องไปแต่งดนตรีใส่แล้วก็ไปแต่งทำนองให้มันเข้ากันเนาะค่ะค่ะพี่น้องลองไปฟังเบิ่งเด้อค่ะแอดคิดว่าม่วนอยู่ค่ะพี่น้องม่วนอยู่ลุ้นกับปู่เนาะค่ะลุ้นกับปู่เบิดคำเด้อค่ะเมื่อวานนี่ค่ะค่ะเนาะค่ะก็แจ้งข่าวให้พี่น้องเฮาฮู้เนาะค่ะวันที่หกเนาะค่ะวันที่หกปู่สิให้สองโตเป็นแนวทางไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเนาะค่ะสองโตนี่สิเป็นวันที่หกตอนแลงสิละเด้อพี่น้องเด้อถ้าแอดไลฟ์สดจังใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะค่ะค่ะวันที่หกตอนแลงเนาะค่ะอยู่ลานถ้ำเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็ส่วนวันที่สิบเนาะค่ะปู่สิเฮ็ดโรงทานข้าวกล่องเนาะค่ะปู่ได้เป็นเจ้าภาพแล้วร้อยกล่องเนาะค่ะแล้วก็สิได้ FC ท่านใดอยากเฮ็ดโรงทานข้าวกล่องนำปู่ก็ร่วมสมทบมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะกล่องสองกล่องหยังก็ติดต่อทางแอดมินหรือว่าทางปู่นาคเข้ามาได้เด้อค่ะวันที่สิบก็สิได้ไปแจกคนติดเชื้อแน่แล้วก็โรงพยาบาลแน่เนาะค่ะเอาไปแจกโรงพยาบาลล่ะค่ะพี่น้องสรุปแล้วก็ไปแจกโรงพยาบาลหนองหานเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะส่วนเงินห้างนั่นปู่สิเฮ็ดวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ ค่ะนั่งนั่งไลฟ์สดตากฝนนั่นค่ะพี่น้องฝนหย้อยค่ะ ฝนลิ่นค่ะพี่น้อง ค่ะนั่งไลฟ์สดตากฝนเนาะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์รัวๆให้ทางช่อง พร พารวยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ <coughs> ว่าอยู่แม่ พูดต่อแล้วอ่ะเปิดน้ำให้หน่อย คอแห้งอ่ะ ค่ะซึ่งมื้ออื่นตอนแลงทางบ้านแอดก็สิกลับบ้านนะคะมื้ออื่นตอนแลงก็สิไปแกกไอ้ไปยายเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปยายเขาหาพ่อหาแม่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ ซึ่งทางแอดแอดเองก็บ่มีพ่อมีแม่แล้วเด้อพี่น้องค่ะก็สิได้ไปยายเขาหาพ่อหาแม่เนาะค่ะช่วงทางบ้านแอดสิยายช่วงตีหนึ่งตีสองเนาะค่ะ FC ค่ะ ค่ะมื้ออื่นเฮาก็ไปเอาบุญเนาะค่ะกลับบ้านก่อนค่ะมื้อนี้ก็อยู่ลานถ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องป้องปายมื้ออื่นก็สิไปเอาบุญเนาะค่ะมื้ออื่นไปแกกเอ่อยายเขาเนาะค่ะ ห่อเขาเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นก็สิได้กลับบ้านเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ FC ทุกท่านก็ขอให้โชคดีมีชัยเนาะค่ะวันที่หกจังใดก็เขามาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องค่ะตอนไลฟ์สดตอน แลงจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องของวันที่หกปู่สิได้ บอกแนวทางสองโตเนาะค่ะเนาะค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องป้องปายค่ะสวัสดีจ้า